เฮ้ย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 สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ใต้สะพานนะครับผม อยู่ที่ใต้สะพานนะครับผม ครับ ดูครับผม ตอนนี้ก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาทิตย์อาทิตย์เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเร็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 วเฮ้ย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  โอ้อาบน้ำครับผม เฮ้ยนุ่มนิ่มแล้วครับนุ่มนิ่มชอบเด็กแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมทุกๆคนนะครับผม ทุกๆกำลังใจครับผม เออเก็บอันนี้ขึ้นให้เขาน้ำแน่ ข้างเราเนี่ยพี่จอยจะปล่อยไปให้เขาเลย บ่อบุญ เออนุ่มนิ่มก็ชอบเด็กครับผมเป็นช้าง รักเพื่อนนะครับผมนุ่มนิ่มนะครับ เอาไงบ่อบุญ อาบน้ำแล้วครับผม โอ้จิ๋วหลิวน้อยของเรานะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ลงเล่นน้ำเลยครับผม ดื่มน้ำตอนเที่ยงเที่ยงนะครับผมบรรยากาศวันนี้นะครับผม นี่สาวนุ่มนิ่มครับผมเป็น สาวหุ่น ร่างสูงครับผม หุ่นสูง เหมือนช้าง พายครับผม ตรงนี้เราจะไม่ค่อยได้ลงนะครับผมเอาแค่พาแค่กินน้ำเฉยๆนะครับผมก็ว่าเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับผม พาดื่มน้ำเฉยๆนะครับผม ปล่อยอยู่กัน เออควรจ่อยที่ควรจ่อยรีบไปในควรจ่อยนี่
ครับ
สวัสดีครับผม
ไปหาหญ้าครับจะไปหาหญ้า หญ้าไม่กินนะครับ
ดูครับ จิ๋วน้อยลงเล่นน้ำ แช่น้ำเลยครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม ทุกๆคนนะครับผม ม่วนบ่ บุญ สนุกไหมลูก โอ้
น้ำไหม
ดื่มน้ำไม่เหมือนใครครับผม บ่บุญบอกว่า ถ้าดื่มน้ำใช้งวง ตักเข้าปากนี้ไม่ค่อยทันใจสักเท่าไหร่ครับผม ต้องลงแช่เลยครับผม
อิ่มแล้ว
สาดทีนี้สาดเลย ปุ้ยปุ้ยถอยมาปุ้ย เห็นไหมพี่ปุ้ย
ไปไปสะพานกันเย็นแล้ว
เดี๋ยวสาดกัน
ไป ตอนนี้ก็เย็นแล้ว
ไปลุกไป เป็นช้างที่ยังไม่มีบ้านนะครับผมต้องอาศัยใต้สะพานนะครับผม ว่าที่ตรงนี้เป็น ที่ สาธารณะนะครับผม ฝั่งนู้นฝั่งสุดนู้นก็เป็นพาย สองเมืองแล้วก็ นุ่มนิ่มแล้วก็บัวทองนะครับผม แล้วก็หญิงบุญมาครับผมหญิงบุญมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม
ไปจะไป
นี่ครับ
ฮะ วาย อย่าไปกินน้ำท่อมมันเสียสุขภาพจะไปมันจะค่อย
นี่บ่อบุญ กับแม่ปุ้มปุ้ยนะครับผม
มา มา มาเดี๋ยวมามาพี่ มา
บุญ คิดถึงองค์อิงไหม
เออ เอา ลุก ลุก เออเอา
เฮ้ย ไป เฮ็ดหยังเพื่อน มาเร็วกูไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
นี่ครับผม
เว้ย
อาบน้ำให้นะครับผม
ไปซื้อเนื้องัวมากินไม่กินซื้อไก่มาต้มมื้อแลง
แล้วแต่ครับผม อู้ เย็นไหมบ่บุญ
เนื้องัวไปซื้อเยอะ เคยนี่บ่ไปซื้อยามเช้า
นี
ไ
่
ไปซื้อไก่มาต้มมื้อแลง
ด้ดูทำแน่มัน
สาวน้อยครับผม ครับ นี่เป็นยายบุญมาครับผม ตามภาษาเด็กเอาถู ถู คันแล้วก็ถู ถู ถูหน่อย ถู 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 บุญ <laughs> เย็นดีบ่ หืมเย็นดีบ่ เย็นดีไหม เย็นดีไหมบุญ เย็นบ่อีหล่าเย็นบ่ หืมเย็นดีบ่ หืมหืมหืม ครับผมก็เป็นช้างที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับผม เป็นช้างที่ไม่มีบ้านอยู่เราก็ต้องอาศัยใต้สะพานนะครับผม เพราะว่าคือมันจะปีนี้เป็นปีที่ โอ้ผลกระทบ กับช้างนี้มากมากครับผมเพราะว่า แดดร้อนจริงๆครับผม แดดร้อนมากๆครับผมแดด เป็นไงลูกเย็นไหม แต่ละวันบ่อบุญหนูวันหนูลงน้ำ สี่ถึงห้ารอบเลยครับผมกลางวันนะครับผม แดดร้อนมากครับผม ทีแรกว่า เอาแต่แม่ปุ้ยไปดื่มน้ำว่าบ่อบุญอาบแล้วเอาแม่ปุ้ยไปดื่มน้ำไปอาบน้ำ บ่อบุญอยู่ไม่ได้บ่อบุญ ว่าทำไมไม่เอาหนูไปด้วยหนูก็อยากเล่นอีกวิ่งไปวิ่งมาครับผม วิ่งไปวิ่งมาพอพอพอคุณตายง มาปลดโซ่ขาให้ วิ่งเลยใช่ไหม ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าสวยเร็วมานี่เร็วมานี่มานี่กันเร็วมานี่ก่อนมามานี่เร็ว มานี่เร็วมาจ้าแม่แม่แม่เร็วมานี่บุญบุญมานี่บุญมานี่มานี่บุญมานี่เร็วจ้าสวยเร็วบุญมานี่มา มานี่มาจ้าสวยเร็ว จ้าสวยเร็ว จ้าสวยมานี่มา จ้า เสียงหวาน เสียงดีเร็ว โอ้ยมานี่เร็วมานี่มามา บุญโอ้ นู่นครับแม่ปุ้ยขัดผิวแล้ว จ้าเร็ว จ้าเสียหวานเร็วบุญ เออ อันนี้เร็วมานี่มามาจ้าสวยเร็วเสียงหวานเร็วเสียง เสียงเร็ว เสียงหวานเร็วเสียง ดังเสียงมา เออเออนี่ครับ แม่แม่ เอฟ ซี ครับดูผิวของน้องบอกมานี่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 ดูครับ ดูขนตรงนี้ครับผมฮะมามานี่มา มานี่มานี่มานี่มา ดูครับ เขาเรียกว่าขนขนหมันครับขนหมัน ช้างหมัน ครับ เดี๋ยวก็สำหรับนะครับผมคลิปนี้นะครับผม ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ